Do this do this พอจะได้แต่
กูเปิดคลิปให้ไหม
อะไรล่ะ
กูเปิดคลิปให้ไหม
เปิดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
พูดเลย
พวกเราเอาไม่ต้องเหรอ
พูดเลย
ไม่เอา
สวัสดีครับพวกเรา
ถ่ายพี่
เซละชัวเออ
โคตรลาบ
ครอบครัวสายเพี้ยน
โอเคหวานแป๊บ
ไม่เอา
อีกสามสิบสองแต้ม comeback
จะไม่เป็นไรบอสคืนเนี้ยยังมีให้มึงลบอีกเยอะ
สามสิบสองแต้มสองตา สบาย
ยังมีให้ลบอีกเยอะ
ตายแล้วได้เยอะชื่นใจมาก
เหลืออีกร้อยห้าแต้มอืม
เรียกว่าเกินร้อย
อืมก็ร้อย
Let's fucking go boy.
เกินร้อยไม่มีลิมิต
เซละชัวเอ้ยเซเลโคละชาน
ทำโปสเตอร์ส่งวันอาทิตย์นี้ก่อนแต่จะเสร็จละ
พี่อะไรวะนะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
เอาเพลงฝรั่งเศสไหมเดี๋ยวกูส่งให้
ไม่เอา
เฮ้ยฝรั่งเศสที่มึงเรียนอะนะ
เออ
ทีมหายเลือกตัวได้เปล่า
ปวด
ร้องเพลงยังไงให้เหมือนมีเสลดอยู่ในคอชัวสามารถอะไรหนูบอกอย่าลงคลิปนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันดังขึ้นมาแล้วกูโดนทัวร์ลงไอ้สัตว์มึงไปเนี่ยมึงไปฟังดูดิชัว
ขึ้นต้น
แต่ไอ้หน้าคนไหนมันไม่เลือกบอกกูมา
มันเลือกไม่ได้
มันเล่นไม่ได้อะ
เหี้ยไปฟังเพลงชัวเอิงเนี่ย
เราเล่นเวหยาบคายเลยไหมไม่เซ็นเซอร์ไม่ตัดที่อะไรแล้ว
อะไรอะเนี่ยเหรอ
<laughs> เล่นเลยไม่
กรุณาพูดจาให้สุภาพด้วยครับ
มันโหดเกินไป
เออ อย่าตอแหลไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
แรงมาก
มึงมาดูด้วยนะไอ้
โห
โห
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
มันก็มันก็แบบตัดตอนนี้ไง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแล้วก็ตืดออกแรงมาก
โอ้โห
ถ้าคุณเผลอหลุดลืมตัดไว้ก็รู้เรื่องอะ
<laughs> พวกไอ้ตาม
เซเลชัวเอิ
คนเราก็ลืมตัดได้
อันดับแรก
งเซเลโคละจัง
กูใส่ใจกับงานตัดกูจะตาย
เซลุยเสียฝา
เฮ้ยอีเหี้ยอะไรเจ็ดชั่วโมงเนี่ยเพื่อน
แอคเซน
เอเซนเหรอแอคเซน
กาขยะ
อ้าย
เรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ยน้องมันจะไม่มีดูเอเวอริสเอาดีน้อง
เชียบอลเล่นเวลิสไป
อยากจับออปอ่ะ
<laughs> ตูเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
เป็นสาวเจียงใหม่
มันไม่จำเป็นต้องมีหรอกคิวจอยอะเราไม่ได้เล่นแบบโหย
อาจจะตอนกันก็ได้สักศูนย์นะ
เอ้ยก็เพื่อนอยากเล่น
โหย
เอ้ย
ถ้ากัดไม่ได้โทษคิวจอยแค่นั้นแหละโอเคเปล่า
โอ้ยเฮีย
ถ้าบุกไม่ได้โทษไอ้โง่เจ็ดอะ
โอ้โห
อืม
<laughs>
ว่ะ
แรงเลย
รู้เลย
ตอนลม
เงินแล้ว
ซ้อมมาแล้ว
เออการก่อนด้วยบุกก่อนด้วยเดี๋ยวกูเอาให้หนึ่งหัวสองหัวสามหัวพอ
โดนฮะ
เก่งมาก
สวยมากบอสปาดเข้ามาแล้ว
ความอยู่ที่ตามนะ
ได้ครับ
อยู่ในสโมกอะสโมกซิตี้อะระวัง
กูโดนดูด อ้าว
มาร์เก็ตออกมาร์เก็ตออก
โอ้ยอยู่ข้างในอยู่ในซ้ายวาร์ปออกแล้ววาร์ปออก
ของเราแล้วแล้ว
วางแล้ว
อยู่นี่
เฮียโคตรเก่งอ่ะ
โอ้ยไม่ตาย
ตัวว่าห้าสิบ
เอา
Oh my gosh
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก
ไม่รู้
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูบอกเลยไม่ได้แดกอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ย
แรงมาก
ขอสไปหน่อยกูเข้าไปเอง มาดิ
นี่ ซี ที ครับสวยครับ market ครับ ซี ที ครับ
ตัวโยกมาหมด
โอ้ยเหี้ยแอร์ห้าเจ็ดหก
โหเลือดเหลือหนึ่งด้วย
กูนึกว่าเลือดเต็ม
อุ้ย เกินไปอ่ะพี่พี่เข้มเกินไปอ่ะ
แอตต้าเจ็ดหกแล้วเดียวตาย
อืม
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้ ยเชี่ย
เกินไปพี่เอ็ม
ไอ้เหี้ย
รู้มันรู้มันรู้มัน
ไฟไฟดักไฟดักเออ
ปิดประตูยัง
อย่างวะ
เนี่ยบอดกูยิงแล้ว
บอดยิง
ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ
กูออกแล้ว ไอสัตว์กูจะวิ่งออก
ไอ้บอสไอ้โง่
โอ้ยแรงมาก
ไอ้ก็กูจะออกอ่ะ
ก็มันก็ยิงมันให้ตายก่อน
ก็หันมายิงไม่ทัน
อืมมันย้อนกลับคืนมาได้ไหม
ดับดับได้
สองกระบอกพอดีอะ
มีดมีดใช้มีด ใช้มีดใช้มีด
ไม่บอสแช่เตะ
สวยครับ
ได้ตีแล้วเหรอ
ขอเนี้ย ขอเนี้ย
ไม่ให้เดี๋ยวทำหักอีก
เราก็ไม่ให้
ดีไวคอลีน
กูจะไปเอาปืนอะปืนวะวะ
โอ้ยเก่งเกินพี่
วัดได้วัดได้เมติ
เออ
วัดได้นะใจถึ
วัดได้ ใจถึง
ง เดี๋ยวกูไปวัดเอง
ไว
น่าจะเอนะ
ไวตามิวต้องเข้าแล้วถ้าไอ้ตามยิงชนะ
กูเป็น duelist โอ้
อืมไวตามิวเลย
วัดได้ถ้าใจถึง
โดนโดนโดน
อืม
แรงมากอะแต่กูยิงมันทันด้วยนะเว้ยยิงไปยี่สิบเจ็ด
โอ้เฮียกูสังงาน
โอ้ย
กูยิงมันไม่ตายได้
อะไรนะ
การเด้นสองตัวคือมันอยู่เอเยอะมากแค่นั้นแหละ
ไงวะ เหี้ยแล้ว
เราย้ายไหม
มันอยู่เอแบบสี่ห้าตัว
ก็ช่วยกันสแปม
ไป
อืม
วางบอทไปก่อน
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ อะ
ไปไป
ไปแล้วเปลี่ยนทางแล้ว
ซ้ายตัวขวาตัว
โอ้ยยืนคู่ อุ้ยบด
อุ้ย
สวยละ ถ้าเอาตัวบนได้ก็โกงไปหน่อย
ไม่โดน
market หนึ่ง
อ่าเทเรดดาว
กูเออ
เนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทองดาดทองดาด
นี่กันนี่กันนี่ เฮ้ยตามยิงหน่อย
โอ้โหร้อยสี่สิบอ่ะร้อยสี่สิบอ่ะวัยรุ่น ไปเลยเข้าไปเลย วางลึกหน่อยเออ โอ้ย
ข้างนอก
หลัง โอ้โห
โอ้
อุ้ย
โบะ
เรียบร้อย
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ตัวนี่ทอง
น้ำตาอยู่ข้างนอกเหมือนกัน
โอ้โห
ออแบง ใช่เหรอไม่ออกเหรอกูจะออกไปเองแล้วนะ
โอ้โห แล้วตัวสโมกแตก
ตาม อย่ามาทำแบบนี้
<laughs> ลืมไปว่าเล่นตัวสโมกอยู่
คิวจอยโกเลิกอะ
ไม่รู้ว่าแชมเบอร์อยู่ไหนอะ
โอ้
เบอร์อยู่ไหนไม่รู้
นี่ข้างนอกข้างนอกสวย
โอเคมาจาก market อาจจะมาทาง heaven โอเค
โต ว่ามาเก็ต
heaven แล้วแหละ อุ้ย แรงมาก อุ้ย
แปดสิบ
สวย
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 กูจะเล่นแบบใจเย็นละเพราะกูเป็น smoke ที่ต้องใช้ชีวิตเพื่อ ปล่อยควันให้เพื่อนๆ
แต่ถ้าผมตะกี้ครับ เอาเลยนะสโมกกันตาม
smoke market แล้วก็
โดนให้
ซี ที ไป สตอมเบครีมสตีมเบคอนแล้วก็ต้องเบคเบค ได้
ในไซต์จะมีแชมเบอร์
เดี๋ยวเช็คให้
ไม่มีไม่มี ยู
โอ้ตก
ฮูสไตล์ไม่ใช่อะไร
โอ้มันยังยิงกูโดนอีก
สวยครับ
ก็เด้ามันก็เด้า
อ่า
เกิดเสียงขึ้นช็อกดาดหลุดสูตรเอื้อเหี้ยเฮ้ยหลบไม่ทัน
โอ้โหพ่อมึงอะ
จะตายห่ากันหมดละ
รีเทนหนึ่งรีเทนหนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องไปเอาเลย โอ้เฮีย
Holy shit
โอ้ย
กูทีมออกปาดได้นะน่ะ
แดดเลย
โอ้โหเฮียเอ้ยสะบัดหัว
เยอะมากเลยอะ
โอ้
โอ้
ไอสัตว์ ยิงไม่โดนมาสองตัว
โอ้เสียงแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเสียงปืนเหี้ยนั่นอะพระบาทอะ
ด่านกัน
ยากลำบาก
กันเลย
เป็นทั้งสองเซนติเนลโถเอ้ย
โถ่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ก็หาบุกไม่ได้
ก็บอกว่าตั้งสี่แล้วไงบอกว่าตั้งสี่แล้วอ่ะเนาะ
นั่นไง
อ๋อ
ดูเอลล่วง
กูตื่น
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้บุกแบน จะเข้าใช่ไหม
เออ
ปิดปิดทางประตูแล้วก็ปิดเหมือนเดิมไป
ตัวไอทีมันแหลมออกมาปะน่ะ
อุ้ยในไซส์
โอ้เฮียตัวสโลว์ไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้ทะโล
สวยมากบอส
ตายเลย
เข้ามาดิ
ประตูประตูเข้ามาได้แล้ว บนหนึ่งโอ้หลังหนึ่ง
การ์เด้นอ
โอ้
บนหนึ่ง
อกมาแล้ว
ยเฮียหลังมีหลังมี
อ๋อเฮ้ย
เอ้าอยู่นั่นเหรอ
โดนนาโนบัง
อยู่ไหนวะเออ
ไม่เห็น
มันอยู่นี่ตัวหนึ่งก็บอกว่าอยู่ในตรงนี้ตัวหนึง
กูโดนนาโนสวอมบางกูเห็นแล้วหาไม่เจอ
กูไม่เจอใคร
โคม แทง
มานี่ได้มานี่ได้ ว้า
แฮมเบอร์อยู่นู่นนะ มัน
ซัมเมอร์ชอบอยู่อันเนี้ย
แชมเบอร์หลังโอ้ย timing แย่มากเลยอะ ตัวกูลอยอยู่อะ
อืมกูกระโดดขึ้นไม่ได้
เอาปืนในทีม
เมน สวยสวยโคตร
ไปเอาปืนข้างนอกไปเล่นข้างนอกทีม
ไปหยิบปืนเลยก็ได้
โอ้
เอา
มาแค่ด้วยโอ้ไม่ต้องละไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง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 
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
อ่า อืม
สวย
เออไว้แล้วกัน
ไปวิ่งดีเนาะ
ไม่เสี่ยงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
เนี่ยสโลว์แชมเบอร์มันกระโดดขึ้นไม่ได้เว้ยตาม
รอ
มันกระโดดมันเหมือนว่าเขาเสร็จ
เออ
โอ้โหแย่มาก
กูกระโดดขึ้นไม่ได้สักทีจนจนมันลงที่หัวกู
โคตรแบบ โคตรแบบสโลว์อะ
มาดิไอ้เหี้ยชอบดาสุ
ระวังมาช็อกดาดทีมถอยมาหน่อยก็ได้
เออ
นั่นไงโดนแล้วหนึ่งดอก โอ้อยู่นี่ไง
โอ้
เข้าไปเลยยัดกับมอส
โอ้ my god
โหเฮียปืนมัน
ออฟ
โอ้แอตตา
โคม
ออฟ
สองนัดไอ้เหี้ย
โคม
แชมเบอร์แชมเบอร์
หืมตากันแล้วหืมหืมหืม
กูเอาห้าตาแล้วกูปล่อยแล้วนะ
อ้าวมึงอยากแพ้ไหมล่ะ
สวย
ชนะแล้วว่ะคุณสั้น
ได้ได้ได้
เก็บเก็บออฟเก็บออฟ
มามามา เฮียเพื่อนกูไปทางสายกลาง
มีอีกนะ ปืนมันก็ได้เนาะ
แชมเบอร์วัดดีกว่า เอาแชมเบอร์ก่อนไหม
เอาปืนมาดิ
อ่า
เฮ้ย
ไอ้โบ๊ททำเฮียอะไรเนี่ย
หน้าเหี้ยนี่ยึกยักไอ้สัตว์
อยู่ตรงเจนอะ
โอเคโอ้โห
เอ้ย
มาจากไหนวะเนี่ยแคทวอล์กไม่มีอะไรเลย
การ์ดมัน
นี่ไง ว่ามัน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 ไม่ได้จะเข้าเอไหม
สวย
คิดเดา
บอสปะ
สวย
เรียบ
สวยบอส เอาวิ่งมาไหนอ่ะ
อยู่ใน
ไอ้ไซเหรอ
แบ็ค
พี่ดิ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ให้โอ้ให้
สแกนได้สแกนได้
นั่นแหละ เล่นด้วยกันสวยสวย
โอเคสวยเอาปืน
ปืนเหี้ยอะไรกูฆ่ามึงได้สัตว์
อืม
เลือดกูไม่ลดด้วย
อืม ปรปรปร
ไอ้บอสดอกเผื่อไอ้บอสจะซื้อสไนใหม่
ต้องมีดมีมีดอ๋อพี่มีดพี่พี่แบบจินตนาการไว้ในหัวแล้วว่าตอนนี้แบบได้แน่
หกปาก
ได้มีดแน่
ปากเฉย
เฮียอะไรเฮีย
What the fuck What the fuck in this moment
ตามโดนเราไปไหมโอ้เอาเราโดนแล้ว
อยู่ลิงก์ ไม่ต้องแล้วก็ได้
โดนเลย ไม่มีอ่ะมันไม่น่ามาแล้วมั้ง
โอ้
โลกเหี้ยอะไรกันไม่ยอมเข้าเมนเนี่ยกูจะได้คิวไหม
ได้ได้ได้เราขึ้นมา
สไปตก ปิด ปิดปิดบีลิงไว้สไปตกนี่
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
เกินไปพี่ยิงทะลุสโมก
โคตรฟุกอ่ะโคตรฟุกอ่ะ
ไอสัตว์ กูแบบยิงแบบไม่เล็งด้วยนะแบบยิงไปเลยอ่ะไอสัตว์
เต็มเส้น
what the
อืม
เต็มเส้น
fuck
อืม
จริงๆกระสุนไม่โดนหรอกแต่ว่ามันโดนลมสโมกกูหมุนไปโดนหัวเขา
เออไอ้เชี่ยเอ้ย
เอ้ย
อ๋อเนี่ยให้
คือแบบถ้าไม่มีสโมกมึงนี้ก็ไม่ได้แล้วช็อตเนี้ย
ให้เครดิตตามเลย
จริง
เหี้ย
จริงให้ติดตาม
what the fuck
Valorant จีนมันไอสัตว์
โคตรหลุด
เอออะไรมือถือปะเนี่ย
Valorant จีนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้บอสซิลิเวอร์โคตรเดือด
อ๋อ
สโมกกันวะ
โคตรตึงอ่ะ
คิดใหม่ไง
<laughs> โง่โง่
เอ้ย
แรงมาก
มา
มัวแต่เล็ง
ก็ไม่เท่าไหร่
มัวแต่เล็งมิด
มา
ไปชุบควายก่อนไปชุบควายก่อน
ชุบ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 
แรงมาก
เข้าเข้า
เอ้า
รอบสองไอสัตว์เก็บเอาให้หน่อยดิ
รอตามถือออฟนะไอไอไอนั่น มันไม่ได้ถือนี่หว่าเออ ผมเนี่ย <laughs>
พอแล้วพอแล้ว ขวาผมขวา ใต้ตีน
ทำเสียงให้นัด
แต่ซ้ายลึก
แบ็คลึกๆสวย
สวย
เอาไปไหนเก็บเอาไปไหน
เชี่ยเอา
โง่จริงเลย
ริเวอร์โอเปอเรเตอร์ของมึงเหรอ
เออ
ไม่ต้องตกใจแค่โง่เหมือนเดิมดูเมื่อกี้ดิ
ไอ้สัตว์กูยิงไปตั้งหลายตัวไม่เคยได้อะไรเลย
แรงเกิน
ไม่หลายตัว
กูชุบไม่รู้จะชุบมันยังไงแล้วอะทั้งชีวิตเนี้ย
แรง
ตอบได้ตอบได้
โอ้ชุบไอ้ตามมาโง่แล้วชุบไอ้บอสโง่กว่า
แรงเกิน
มาอีกเลยตาม
ก็ก็ก็พูดอยู่นะก็พูดอยู่นะเอ้ยมีมีมีอยู่นี่อยู่นี่อืมตายซะล้มอยู่ตรงหน้ากู
กูได้เอง ไอ้เชี่ยก็คือแบบ อ้าย
ตายคือโง่หุบปาก
ยอด
รู้ทั้งรู้ว่าคือคือปิงมันน้อยกว่ากูนิดนึง <laughs>
มึงไม่มีสโมกกูช่วย
โอ้
เออจริงว่ะ
เออ
โอ้ยหัวกูก่อนคุย
ดักอยู่ตรงนี้เหรอเลน่าเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้นัทอยู่หน้ามึงมึงไม่ยิงไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
กู
หัวแตก
กูว่าตายเหมือนกัน
ไอ้หัวเม็ดเดียวเม็ด
ส้นตีนว่ะ
เม็ดเดียวไม่แบ่ง
ออกออกไปเซฟเอาได้เปล่า
ออฟอยู่นี่เลยเว้ย
กูตายปุ่น
แคทวอล์กอะ
มึงรู้ไหมกูยิงเลน่าไปเท่าไหร่ร้อยหกสิบสามไอ้เฮียบอลโง่ไปให้มันหิวซะ
อืม
กูยิงเอาไปห้าสิบแล้วอ่ะ
อยู่ล็อกกูอยู่ล็อกกูอยู่
พ่อมึงสองตัวมิดลิงสามตัวบอสสี่ตัว
นี่วัด ได้เยอะเลย
สามตัวสามตัว
พอล็อกกูออกไม่ได้ชิบหายแล้วเพื่อนหน้าหน้าตรงตรงแท่นเลยหน้ากูเลย
มึงเบ็ดให้หน่อยได้ไหมเบ็ดให้หน่อยได้ไหมเบ็ดให้หน่อยได้ไหม
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มึงไม่ดันกูเนี่ยกูจะไปเอง
เห็นละ ไม่โดน
ทำอะไรเนี่ยแล้วกูจะโดนดูดไอ้เหี้ย
มาดิมาดิอ่ะ
ไม่ได้ มันมีลืบกูออกไม่ได้เนี่ยลืบเหี้ยเนี่ย
ได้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 ละได้ละโอ้
คุย
<laughs> ส่ง ตัวตายตัวแทนอันนี้เป็นไง
เออ
แอนต้าอยู่ไหนล่าสุดล่าสุด
ไอ้เหี้ยนี่ชอบเดินเยอะไอ้เหี้ย
ใช่ล่าสุดวิ่งอยู่แถวมิดลิงอะ
หัวเกรียนไอ้เหี้ยชอบเดินเยอะไอ้
โอ้ย
ตีน
กูเอาแม่งเอง
มันยิงกูสามนัดไม่โดนอ่ะแต่เพื่อนกูก็ยิงมันไม่โดนเหมือนกัน ชอบมิดไม่มีออฟ
มีตัวย้อนเหรอ ตัวย้อนเยอะเลยไปช่วยโบทโคตรโคตรโหดเลย
โอ้ยย้อนสองตัว
ทอมิดบอลซ้าย
แคทวอล์ก
ไอ้แค่บอลไม่ใส่หูฟังเล่นเกม
ไม่ได้ยินเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลยปาดีนัท
อ๋อ
แล้วทำไมคนอื่นมันไม่ใช้ปืน
คนอื่นไม่มีเงินนะ
เฮ้ย ตามตามสแกนติดอยู่ กับออฟกับออฟขวาขวาหลังหลังหลัง
เออ
แฮนแย่ อ้อนวอนกูสิ
ขอร้อง
โคตรเหี้ย
อุบาทมาก
แบบได้
มันโง่ไอ้บอสอะไม่ใส่หูฟังเล่นเกมอ่ะ
เอา เอาเข้ามาในตัวกูละ
ขอหน่อย
เอาปืนมา
ไอ้เหี้ยไอ้บอสเสียงยากนะคือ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 ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ยินมีแต่เสียง คุยกันได้ยินแต่เสียงคนคุยกันไอ้สัตว์เอ้ย
คุยพ่อมึงอ่ะ
เพิ่มเสียงในเกมก็ได้เสียง Discord แม่งดังมาไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
ตอนนั้นไม่มีใครพูดไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินจริงกูก็เลยเดินออกไปอย่างมั่นใจนะไง
เสียง
โคม
ออฟดิฟโอเคไหม
ไม่ไม่โอเคเมื่อกี้มาก
อะไรวะนะ
ดีฟราย
อะไรวะน้า
จีจี
มันมามอบให้กูอะดิ
จีจี
โอ้ยหลับฝันดีแล้วคืนนี้ สดมาเอส
แต่
สี่สิบ
ทำเป็น
โอ้ย
เย้
ไม่เป็นไรกูเก็บ
เปิดเป้ากระโดดฉีกเป้า
เก็บขี้ให้เพื่อนเอง
<laughs> พี่ถนัดนักกระโดดฉีกเป้านะ
ทีมมาเนี่ย
กูไม่เข้าใจโหไอ้บอสจริงเลยสัส
โอ้ บวกสิบหก ไม่เป็นไร
ไม่ได้ยินจริง